ฉันก็รู้ว่าฉันนั้นเก็บตัวและคิดมากไป รู้ว่าฉันไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครเข้ามา ปฏิเสธกับทุกทุกคนอยู่เสมอทุกเว้น
Good morning จ้า everybody <laughs> เมื่อคืนทำงานดึกไปหน่อยอาจารย์เลิกงานต้องตี 3แน่เวลาที่สมองมันแล่นแล้วเขียนบทเนี่ยนะ มันลืมวันลืมเดือนไปเลยจริงๆนะ <laughs> เออน้องคะ เดี๋ยวเย็นนี้เรามาฉลองกันหน่อยดีไหม
ฉลองอะไรคะพี่
อ้าว ก็ฉลองความสำเร็จให้กับประนอมไง
ให้โครงการเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปก่อนดีไหมคะ พี่คะ พรยังไม่ค่อยไว้ใจคุณชายทัศน์สักเท่าไหร่เลยนะคะไม่รู้ว่ามีแผนการจะมาตลบหลังเราทีหลังหรือเปล่า แล้วก็ยังไอ้ข้อตกลงที่ขอติดต่อผ่านทางประนอมคนเดียวเท่านั้นเนี่ย มันดูแปลกๆนะคะ
คุณชายทัศน์อ่ะคงจะเห็นว่าประนอมมาทำงานเก่งมั้งคะคุณพรพันธ์ ทำงานเก่งจนใครๆก็อยากทำงานด้วย แล้วยิ่งถ้าทำงานด้วยกันบ่อยๆก็อาจจะเห็นหน้ากัน
ไปแล้ว
กันยา
โอ้ยพูดกันแต่ฝ่ายบ้านี่อยู่ได้น่าเบื่อชะมัดเลย
พันสอน
พันสอนเบื่อแล้วพันสอนเบื่อแล้วใช่ไหมลูกคุยเรื่องอื่นกันดีกว่ามาเร็ว
คุณแม่คะน้ำมนต์ว่าปิดเทอมเนี้ยพาพันสอนไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงสัก 3-4 วันดีไหมคะ จะได้ไม่เสียเวลาการทำงานของคุณแม่มาก
แม่ไปไหนไม่ได้แล้วลูกพอแม่ได้เริ่มงานเขียนแล้วเนี่ยแม่ไม่สามารถทิ้งงานได้เลยเวลาที่สมองมันแล่นเริ่มเขียนงานเนี่ยแม่ไม่สามารถเที่ยวไหนหรือทำอะไรได้อีกแล้ว รออีกสัก 3-4 เดือนนะลูกนะค่อยว่ากันใหม่เนาะ โอ้ตายแล้ว ทำไมมันยังรู้สึกมึนๆหัวอยู่เลยอะสงสัยนอนน้อยมั้ง ไปนอนต่อดีกว่า ไปละ ใส่นอนน้อยมึน ไปละ
ไม่เป็นไรนะพันสอนถ้าเกิดว่าอยากไปจริงๆเนี่ยเดี๋ยวน้าพาไปเอาไหม
ใครอยากไปก็ไปเองเหอะ
ฮัลโหลบ้านสอนอะไรค่ะ คุณพาด โทรเข้ามาทำไมคะ ไม่ดีหรอกมั้งคะเดี๋ยวใครเห็นเข้าจะสงสัยเอานะคะ ก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะ
ใครโทรมาเหรอคะ
เพื่อนค่ะเพื่อนนอมค่ะ นอมขอโทษนะคะคราวหลังนอมจะบอกเขาอย่าโทรเข้าบ้าน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เป็นเพื่อนก็ต้องติดต่อหากันบ้าง แล้วเป็นเพื่อนที่ไหนเหรอคะ
เพื่อนที่ทำงานนะคะ
งั้นน้ำมนต์ก็คงจะไม่รู้จัก
นอมขอตัวก่อนนะคะ
ที่พี่นอมบอกว่าชีวิตนี้ไม่เหลือใครแล้ว คงไม่จริงแล้วใช่ไหมคะ
ฮัลโหล โอ้โหใกล้ถึงแล้วเหรอ นี่มาเร็วดีนะคุณเนี่ยสงสัยจะขับรถซิ่งหน้าดูเลย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน โอเคโอเค
นัดใครไว้ล่ะ
เพื่อน
ฉันบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอ อย่านัดผู้หญิงมาที่นี่ ไร่ของฉัน ไม่ได้มีไว้ให้แกพาผู้หญิงมาเที่ยว
พี่ทัศน์หัดมองผมในด้านอื่นบ้างก็ได้นะ
ยังไงอะ ด้านอื่นของแกเป็นยังไง ว่าไง
ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่ทัศน์คิดแล้วกัน
แล้วที่กลับบ้านดึกๆดื่นๆทุกวันเนี่ย แกไปทำอะไร ถ้าไม่ได้ไปซ้อมดนตรีบ้าบอ ก็คงจะพาผู้หญิงไปเที่ยวตามผับตามบาร์ ทุกวันนี้ฉันยังไม่แน่ใจนะว่าแกไปเรียนหนังสือบ้างหรือเปล่า ถ้าฉันไม่บังคับให้แกมาทำงานที่นี่ แกคงจะเอาเวลาไปทำตัวเละเทะยิ่งกว่านี้อีก จะแอบอีกนานไหม ประนอม
ฉันไม่ได้แอบนะคะ ก็ เห็นคุณสองคนคุยกันอยู่อ่ะก็เลยไม่อยากกวน สวัสดีค่ะ อ้าวคุณพาดไม่คิดว่าจะเจอคุณที่นี่เลยนะคะโหแม่บังเอิญจริงๆเลยอ่ะเอ๊ะแต่ปกติเห็นคุณทำงานที่ร้านค่ะ
เธอมาที่นี่อีกทำไม
ฉัน อ๋อ ฉันจะมาขอขอบคุณคุณอีกครั้งไงคะแล้วก็ มีเรื่องจะมาปรึกษาด้วย
ออกไปคุยกันข้างนอก
เจอกันที่ร้านกาแฟ โอเคนะ
ค่ะ
เธอไปรู้จักในพานแต่เมื่อไหร่
คะคุณว่าไงนะคะ
เนี่ย ฉันไม่ชอบพูดอะไรซ้ำๆ และฉันมั่นใจนะ ว่าเธอได้ยินที่ฉันถามอย่างชัดเจน แต่ที่เธอไม่ตอบเนี่ย เพราะยังคิดเรื่องโกหกไม่ทันใช่ไหม
คือฉัน เคยขอร้องคุณพาดให้ช่วยคุยกับคุณเรื่องโครงการสร้างฝ่ายนะคะฉันคิดว่าส่วนหนึ่งที่คุณยอมเปลี่ยนใจเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคุณพาดฉันก็เลยจะไปขอบคุณเขานะคะ
เธอไปสนิทสนมกับนายพาดตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉัน เห็นว่าคุณน้ำมนต์เป็นเพื่อนสนิทของคุณพาดนะสิคะ ฉันก็เลยกล้าขอร้อง
นายพาดเคยเป็นเพื่อนสนิทสนมกับน้ำมนต์แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
นี่ คุณไม่สามารถตัดขาดความเป็นเพื่อนของคุณน้ำมนต์กับคุณพาดได้หรอกนะคะ
เหมือนที่เธอตัดขาดจากฉันไม่ได้สักทีใช่ไหม
คุณพูดอะไรนะคะ
ฉันชักจะเชื่อแล้วสิ ว่าเธอชอบฉันจริงๆถึงได้หาเรื่องมาเจอหน้าฉันได้ทุกวัน แล้วรูปที่ขโมยฉันไป ไม่ต้องคืนหรอกนะ ฉันให้ เอาไว้ดูเวลาที่คิดถึงฉันก็แล้วกัน
นี่ ฉันไม่ได้ขโมยรูปของคุณนะฉันจะเอาไปซ่อมให้ต่างหากล่ะใครจะไปขโมยรูปของคุณคิดอะไรบ้าๆเนี่ย ใครจะไปชอบคนอย่างคุณ เฮ้ยอีคุณชายแวมไพร์
ไม่รู้จริงๆจะจบยังไง แต่ฉันจะลองเดินตรงเข้าใส่
คุณน้ำมนต์